ไปเอากระดาษมาโปรเทคก่อน ฮะ มันร่อนเหรอ นี่ทุกคนเห็นแท่นตัดนี่ปะถ้าเป็นงาน built-in ใช่ปะเขาก็จะเป็นแบบไม้อะแต่เวลาเราก่ออิฐมวลเบานะมันก็เป็นแท่นแบบ ก็ต้องทำจากอิฐมวลเบาป่ะ อ่ะไอ้นั่นไม่ใช่ประเด็นอะไรที่มันสำคัญขนาดนั้นนะครับ เล่าให้ทุกคนฟังอย่างนี้และนี่คือเป็นหน้างานที่ผมต่อเติมอะเนาะคือปกติ แล้วแต่เนาะว่าส่วนใหญ่เวลาเขาเสนอราคาในอิฐมวลเบาเนี่ยก็จะเป็นแบบขนาดเจ็ด เจ็ดเซน เจ็ดจุดห้า เซนนะ แต่อันนี้ให้ความรู้เรื่องอิฐมวลเบานิดนึงก็คือความหนาอิฐเนี่ยถ้าเป็นอิฐที่มันได้มาตรฐานเนี่ยมันต้องประมาณ เจ็ดจุดห้า เซน แต่ผมยังไม่พูดถึงมันมีเกรด จี สอง แล้วก็ จี สี่ อีกแล้วกันเนาะแต่หน้างานนี้นะฮะถ้ามองไปข้างนอกปุ๊บมันติดถนนทีนี้ผมก็มองว่าเอ๊ะ ลูกค้าเขาอาจจะ concern ในเรื่องของอันนี้คิดแทนนะ อาจจะ concern ในเรื่องของแบบเฮ้ยรถวิ่งผ่านมันอาจจะมีเสียงโน่นนี่นั่นอะไรเนี่ยผมไม่รู้หรอก เอาเป็นว่าสเปคบ้านเดิมผมก็ลองแบบดูคร่าวๆแล้วมันก็หนาสิบเซนดังนั้นส่วนต่อเติมผมจะไปเหลือ เจ็ดจุดห้า เซนมันก็แปลกๆอยู่นะครับ ก็เลยทำให้ที่นี่ผมก็วางเป็นอิฐสิบเซนแล้วกันนะครับก็เลือกใช้เป็นอิฐมวลเบานี่แหละก็เป็นเกรด จี สี่ ถามว่ารู้ได้ยังไงใช่ไหมฮะ เอ่อ จริงๆก็รู้ตั้งแต่ตอนสั่งแล้วแหละเพราะว่าถ้าเกิดน้องผมมันสั่งมาเป็น จี สอง นะครับผมจะเบิร์ดกระบาลให้นะฮะเพราะว่าทุกงานผมจะใช้เป็นเกรด จี สี่ ทั้งหมดเลย เนี่ยให้ดูให้ดูอ๊บอ่านี่นี่นี่ มองเห็นก็เห็นไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับ มีที่ชาร์จป่ะวะอ๋อนี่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  โอเคเห็นไหม นี่นี่คือตัว จี สี่ นะฮะ อ่ะทีนี้ถามว่าทำไมผมต้องใช้ตัว จี สี่ ใช่ปะ เอ่อ อย่างนี้ครับทุกคน ใครที่บอกว่าอิฐมันไม่แข็งใช่ไหม จริงๆก็แอบเสียดายนะก้อนหนึ่งมันเกือบสามสิบบาทถ้าผมต้องทุบไอ้เจ้าก้อนเนี้ยมันก็เหมือนทุบเงินประมาณเกือบเกือบยี่สิบบาทใช่ปะ อ่ะผมก็จะทุบมัน แต่ปกติก็ไม่มีใครทำอย่างนี้นะฮะ ทุกคนดูนี่ มันมีความเหนียวนะดูอีกที อืม เห็นเวลามันแตกว่า <laughs> มันก็พยายามไปแตกตรงขอบเพราะว่าผม เพราะว่าผมตีอาจจะตีงัดเนาะแต่ว่า อยากให้ทุกคนดูคือมันก็ไม่แตกง่ายๆนะ อืม เอ้ย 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 อ่ะ แข็งไหมครับ ใครบอกว่าอิฐมันทุบง่ายเนี่ย โอ้เละ เอ้ย เอ้ย อืมอืมนี่ แตกละ คือถ้ามันเป็น จี สี่ ทุกคนลองดูเนื้อข้างในก็ได้ครับมันจะมีความแน่นแล้วก็เหนียว กว่าอิฐ จี สอง ปกติ ไม่มีอะไรฮะก็ลองไปเอาค้อนแล้วทุบดูเกรด จี สอง ครับว่ามัน มันแน่นเหมือนที่ผมทำอยู่ไหมเนาะ โอเคอันนี้ผมให้เป็นความรู้ ทีเนี้ย มันไม่จบแค่นี้หรอกครับ ขอล้างมือกัน เวลาก่ออิฐอะ สิ่งสำคัญก็คือ โอเคพอมันเป็นอิฐหนาสิบเซนเนี่ยเอาจริงด้วยความสูงประมาณเกือบเกือบสามเมตรเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมีเอ็นทับหลังก็ได้เนาะแต่เพียงแต่ว่า หลายๆงานที่ผมทำมาเนี่ยโอเคผมเห็นละมาตรฐานมันกำหนดว่าไม่ต้องมีก็ได้นะ ผมคิดว่ามีอุ่นใจกว่าแล้วก็หลายๆงานที่ผมลองทำปุ๊บ มันลดเรื่องรอยร้าวได้เยอะเลยทีเดียวใช้คำนี้อะครับก็เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นผนังทึบผมก็จะมีเอ็นทับหลังวิ่งนี่ปึ๊บ แต่ถ้าความยาวมันเกินช่วงแบบประมาณสามเมตรห้าสิบหรือสี่เมตรเอาเป็นว่ามองมาปุ๊บเนี่ยเราเจอแบบมันยาวมากโอเคเราอาจจะแบ่งเอ็นทับหลังครึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ตามพวกกรอบหน้าต่างเนี่ยอันนี้แนะนำว่าจำเป็นต้องมีนะครับมันช่วยลดรอยร้าวที่แบบ เราไปสังเกตตามบ้านเราก็ได้ครับมันจะเป็นรอยร้าวแบบเฉียงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ว่ามีแล้วมันจะไม่เกิดนะครับมันก็อยู่ที่ว่าเราทำเอ็นทับหลังแบบไหน หรือเสาเอ็นทั้งเสาเอ็นทั้งคานเอ็นทับหลังแบบไหนมากกว่าเนาะ เฮ้ยทุบเหนื่อย เอาละฮะเออ เนี่ยแล้วก็ เวลาเคาะอิฐมวลเบาเนี่ยต้องใช้ตัวนี้เท่านั้นนะครับไอ้ค้อนที่ผมใช้เคาะเมื่อกี้ ที่เขาไม่ใช้กันเพราะว่าเวลาเคาะเงี้ยปุ๊บมันก็จะเป็นจุดเป็นจุดแต่มันก็ไม่ได้เป็นง่ายๆนะไหนผมลองผมลอง เมื่อกี้ไม่ได้ทดสอบใช่ปะ เนี่ยเวลาเราเคาะ น้ำหนักเคาะก็ประมาณนี้แหละ เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เขาก็เลยไม่นิยมให้ใช้ตัวนี้นะครับใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ว่า ค้อนยางดีกว่า เออแล้วก็พยายาม control นะฮะให้แบบว่า หลังอ่ะมันเท่ากันเพราะถ้ามันไม่เท่ากันปุ๊บคุณจะไม่เห็นว่า เออเขาเรียกอะไรนะแถวอิฐอ่ะมันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย ถามว่าพออิฐมันเป็นเส้นตรงเนี้ยเกิดอะไรขึ้น สมมติเวลาโครงสร้างมีการขยับใช่ปะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันอาจจะทำให้เกิดรอยร้าวที่ผมเรียกว่าการก่ออิฐไม่ดีมันก็เลยทำให้เกิดรอยร้าวนั่นแหละ เนาะเพราะว่าเวลาพวกปูนกาวที่ใช้เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันแข็งตัว เอาเป็นว่ามันคือวัสดุที่มันเป็นตัวเชื่อมประสานผมคิดว่ามันแบบ เฮ้ยมันแน่นมันแน่นจริงๆนะทุกคน นะ โอเคก็พาดูประมาณนี้ อ่ะส่วนตัวเสาเนี่ยถ้าเป็นงานต่อเติมนะ เมื่อก่อนผมเคยทำแบบความหนาที่ประมาณแบบยี่สิบเซนเนาะแต่ผมคิดว่าเฮ้ยมันเป็นแค่ชั้นเดียวเนี่ยเอาจริงพอพอร์ตประมาณสักสิบห้าเซนผมคิดว่ามันกำลังดี เพราะจริงแค่เสาหน้าสิบห้าคูณสิบห้าเนี่ยเหล็กข้างในเป็น ดี บี สิบหก สี่เส้นนะครับอาจจะมีเหล็กเสริมตรงหัวเสานิดหน่อย ทีนี้ การรับน้ำหนักของเขาเองเนี่ยผมคิดว่ามันรับได้เยอะมากๆนะเยอะเยอะเลย เยอะเลยผมว่าใช้คำว่าเยอะเลยแล้วกัน เท่าไหร่ไม่รู้ครับจำตัวเลขไม่ได้ นะ ทีนี้ส่วนที่ติดตัวบ้านปุ๊บเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูมันมีจุดหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นในบ้านนะครับ protect ไว้ประมาณนี้ อันเนี้ย <laughs> ลูกค้า ลูกค้าเขาทำการย้าย ประตูห้องน้ำเดิมเข้าฝั่งนี้ครับ เปลี่ยนมาเป็นฝั่งนี้ ดีไม่กระทบกับพวก งานสุขภัณฑ์แล้วก็งานอ่าง นะกระทบก็กระเบื้องแค่นั้นแหละครับ แล้วก็เทคนิคสุดท้ายนะฮะ ก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยประสบการณ์เราสอนมาแล้วกันเนาะคืออย่างนี้ครับ มันจะมีช่วงที่ติดกับตัวโครงสร้างบ้านเนี่ย เอาจริงคือถ้าเราแบบลงเสาเข็มเรามั่นใจว่าโอเคมันไม่ทรุดแล้วเนี่ย การเทติดแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดแต่อย่างใดนะครับ มันไม่ได้ไปดึงอะไรหรอก ทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเราจะต้องทำการแบบเว้นจอยไว้นะครับ ผมจะ เวลาฉาบเสร็จอะตรงเนี้ยผมจะให้แบบว่า เว้นไว้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะเอาพวก อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆ พี ยู อัดเข้าไปก่อน แล้วข้างบนมันก็จะเป็นร่อง ยู พี วี ซี นั่นหมายถึงว่า จริงๆตัวที่มันกันน้ำก็คือไอ้ตัว พี ยู ที่อยู่ข้างในนะเออแล้วก็ค่อยทากันซึมก่อนจะปิดร่องเข้าไป เพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยเราจะได้แบบรู้ว่าตรงนี้มันเป็นรอยต่อโครงสร้างนะ ถ้าเกิดมันจะมีการรั่วซึมมันก็จะเป็นแค่บริเวณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนั้น มันก็มาสังเกตอีกประมาณสัก สามสี่ เดือนหลังจากที่โครงสร้างมันเสร็จ เพราะว่ามันมีการแบกน้ำหนัก มีการใช้งานไปแล้วเนี่ย มันก็จะแสดงอาการแบบมีรอยร้าวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนั้นก็เราแบบมาเก็บอีกรอบหนึ่งมันก็จบ แล้วมันก็แก้ปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมได้ค่อนข้างดีเลย และเรื่องสุดท้ายนะฮะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม มันก็จะเป็นหลังคารอบบนเนาะ แล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะใส่เป็นหลังคาแบบเมทัลชีท แต่สิ่งที่มันยากสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือ ตรงปะวะอ๋อตรง คือ เชฟที่ดินอ่ะ มันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเห็นปะ ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ของเดิมเนี่ย ตรงปลายตรงนู้นน่ะ มันจะมีในเรื่องของ ถังน้ำ พาไปดู จะได้เห็นภาพให้ชัด ตำแหน่งนี้นะครับ ของเดิมมันจะถูกวางเป็นถังน้ำดีไว้ ผมก็เลยคิดว่า เออ เฮ้ย ไอ้ตำแหน่งตรงนี้ถ้าเกิดมันต่อเติมเป็นหลังคาแล้วโปร่งๆไว้เนี่ย มันโล่ง ผมก็อยากให้ตรงนี้มันโล่งใช่ไหมและไอ้ตรงสามเหลี่ยมเมื่อกี้อ่ะ ผมก็เลยเสนอลูกค้าไปว่า เฮ้ย ผมขอย้ายตำแหน่งถังไปไว้ตรงนั้นได้ไหม เพราะว่า ถ้าย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะ ตอนแรกระบบน้ำมันเข้าตรงนี้ใช่ไหม ผมก็เลยแบบสวิชออกมาใหม่ นี่นี่นี่ นี่คือท่อน้ำดีที่ผมทิ้งไว้ก่อนหน้านะครับ เพราะว่าผมย้ายมา มันก็มาเข้าตรงนี้แหละ เนี่ย เห็นไหม นี่ ก็เลย มันก็เลยทำให้แบบว่า เออ เรามีไอเดียที่แบบว่า เพราะจริงๆอ่ะ ตอนแรกคิดแค่เรื่อง service โอเค น้ำมานี่เข้านี่นะ มันก็จะ service ได้ง่ายฮะ แต่อันนี้เปลี่ยนใหม่ ผมอาจจะยอมเปลืองท่อหน่อยจาก จาก มิเตอร์น้ำอ้อมๆมานี่ปุ๊บ นี่ ผมจะเอาถังมาวางไว้นี่ครับทุกคน <laughs> คิดเดินไปเดินมาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ นี่แอบไว้ตรงนี้เลยครับเช็คระยะแล้วใช้ได้ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่แบบ มันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรใช่ปะซึ่งมันเป็นถังน้ำที่มีปั๊มอยู่บนตัวอยู่แล้ว เนาะอันนั้นท่อปลวกเราวางไว้แล้วนะ ก็เอาไว้ตรงนี้แหละผมว่า perfect เลยแล้วเดี๋ยวตรงนี้ระยะร่นประมาณห้าสิบเซนเนี่ยเราก็ทำเป็นทางเดินแบบรอบตัวอาคารแล้วกันเนาะ ข้างหลังตรงนี้มันไม่มี detail อะไรมากนะครับนอกจากการแบบต่อเติมเป็นหลังคา หลังคาโครงเหล็กธรรมดานี่แหละนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กเสาตอหม้อที่เราทำขึ้นมานะครับตรงนี้ไม่ได้มีเสาโครงสร้าง แต่เราก็โผล่ไว้เดี๋ยวเราจะมีเทท็อปปิ้งก็คือเทปรับระดับอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะทำการปูกระเบื้อง แต่ว่าผมจะไม่ทำตอนนี้ผมต้องทำหลังคามุงหลังคาให้มันเสร็จเพราะว่าตรงนี้มันต้องเป็นงานสุดท้ายไม่งั้นน่ะ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่มันต้องมา protect ผมว่ามัน ไม่ใช่เรื่องนะ เดี๋ยวมันเสียหายไปหมดนี่ แล้วก็ตอนสุดท้าย เนี่ยไอ้ถังใบนี้แหละมันใหญ่มากอันนี้ถังถังขนาดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร เออนิดนึงทุกคน ตอนแรกมันมีประตูอย่างเงี้ย ออกมาตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็คือเราทำการแบบ รื้อประตูเก่าออกย้ายไปตรงเมื่อกี้เดี๋ยวพาไปดู แต่อยากให้ทุกคนดูนี่ เวลาผนังบ้านเดิมมันทำการ skim เห็นปะ แล้วเราทำการ skim กลับเข้าไปใหม่จริงๆเนื้อมันจะเป็นแบบแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยเนาะ ทีนี้พอช่วงนี้เป็นหน้าฝนใช่ปะ เห็นหยดน้ำตรงนี้ไหม ใช่เราทำการทา กันซึมเอ้ยโทษทีทาสีรองพื้นเข้าไปแล้ว มันก็เหลือแค่ทาสีจริงอย่างเดียว แต่เดี๋ยวตอนที่ผมทาสีจริงให้ลูกค้าเนี่ยอันเนี้ยบอกแบบเผื่อใครดูถึงอันเนี้ยเดี๋ยวผมแอบอัพสเปคก็คือผมจะใส่สเปคที่แบบว่า เป็นฟิล์มสีที่ทาภายนอกแล้วมันยืดหยุ่นหน่อยแล้วกันเนาะมันจะได้แบบลดเรื่องรอยร้าวเพราะว่า ผมดูแล้วของเดิมมันร้าวค่อนข้างไว มันก็เลยทำให้เดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะต้องแบบทำการแบบ ทาให้ลูกค้านี่นี่ให้ดูรอยร้าวเห็นไหม เออก็เดี๋ยวตรงนี้ผมก็ ใช้สีเดิมนะครับแค่สเปคที่ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นเป็นพิเศษก็สังเกตได้ดังนั้นอ่ะ จะหนึ่งปีสามปีผมว่าตรงนี้แทบจะไม่เจอเรื่องรอยร้าวเลย ยกเว้นอย่างเดียวนะครับผิวฉาบเดิมของเขาทำไว้ได้ไม่ค่อยดี และนี่ก็เป็นประตูที่แบบย้ายมาแล้วเปลี่ยนใหม่แต่ยังไม่ได้เก็บสียังไม่ได้อะไรเลยนะครับทุกคน เนี่ยเห็นไหมก็ยังมีรอยเจาะอยู่ อืม แต่ข้างใน เก็บสีอะไรไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็แก้ไขรอยร้าวไปแล้ว เออ อันนี้ก็เป็นบ้านใหม่นะแล้วก็ ทำการต่อเติมทั้งภายนอกและภายใน เฮ้ยมันยังมีอีกจุดหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนว่าทำอะไรไปบ้าง จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีแบบ พาไปดูพาไปดู ที่เห็นเราตั้งเสาตรงนี้ไว้เนี่ยเดิมอ่ะ มันเป็น foyer ก็คือแบบเป็นโถงสูงๆเนาะเพื่อแบบว่า เหมือนเป็นช่องอะไรเงี้ยแต่ลูกค้ามองว่าเขามันไม่ได้ ใช้สอยอะไรนะครับก็เลย ก็เลยนี่ ทำการแบบ เทโครงสร้างปิดไปครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ใช้เหล็กสิบสองกันประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบตรงนี้เคยเป็นระเบียงนะครับก็ เทเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันเนาะผมเช็คแล้วมันมีโครงสร้างคานอะไรรับ แล้วก็ตรงนี้ก็ต่อเติมในส่วนของหลังคายื่นออกมาเพื่อทำเป็นหลังคาแบบปิดไว้ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมให้ทีมเช็คก็คือมันมีน้ำรั่วซึมตรงเนี้ย เพราะว่าเวลาเราก่ออิฐ ก่ออิฐมาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอเรื่องของเก่าของใหม่แน่นอนมันจะมีรอยแคร็กใช่ปะ ดังนั้นก็เลยแบบแก้ไข แต่ตอนเนี้ยฝนมันตกก็เลยแบบเออทำการทดสอบได้เบื้องต้นเราไม่เจอเรื่องน้ำรั่วซึมแล้วนะครับนี่คือเรื่องที่ดีแล้วเดี๋ยว ตอนนี้มันไม่มี พวก floor drain อะไรนะสิ่งที่ต้องระวังก็คือ เดี๋ยวต้อง protect ตรงนี้ดีๆครับเพราะว่าอีกประมาณ สี่ห้า วันเราถึงจะมีการแบบ มาในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะติดกระจก เออ ลูกพี่ ไปเอากระดาษมา protect ก่อน ผมทำลามิเนตให้ลูกค้าเดี๋ยวผมได้เปลี่ยนทั้งหมดอีกงานเข้า เนี่ยอันนี้คือเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าแหละเดิมตรงนี้มันเป็นราวระเบียงนะทุกคนตรงนี้ก็เป็นผนังแล้วก็มีกระจกอยู่ เออฮะ อันนี้ก็ต่อเติมหลังคาเดี๋ยวตรงนี้ก็ฉาบไปเนียนๆปุ๊บ ทีนี้มันก็เลยทำให้แบบระดับฝ้าของลูกค้าเนี่ยมันเท่ากันแล้วเพราะฝ้าตรงนี้ก็ต้องทาสีใหม่ทั้งหมดไม่งั้นสีก็จะไม่เนียน เดี๋ยวพอห้องนี้มันเสร็จครับมันก็ดูแบบโล่งๆสวยๆเลย อ่านี่ฮะพอบอกปุ๊บก็หาอะไรมาลองก็ยังดี มันก็ไม่ปูให้มันแบบเต็มๆว่า ไปหาว่าปูให้มันเรียบร้อยก่อนจะได้ทำงานแบบไม่ต้องระวังเยอะ อ่ะช่างตา เนี่ยเอามาปูไว้ไปเลยไม่เป็นไรหรอก แล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมให้เขาแก้เพิ่มเติมเนาะ โอเค แต่ตรงนี้ก็คงต้องใส่สเตย์คูลเพิ่มเข้ามาด้วยแหละครับ มันมันยังเว้าๆอยู่ อ้าวของเดิมเป็นยิปซัมเหรอ มันเป็นยิปซัมหรือเป็นอะไร
ปูน
ทำไมฉาบแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะ
ก็รักตัดนี่ก็
ฮะ
ร่อน
มันร่อนเหรอ
ครับ
เหี้ยหลุดเป็นแผ่นเลย
เป็นแผ่น
ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวตอนที่เราฉาบอะ
นี่ก็ต้องจับเสียม
เอง เออจับเสียมแล้วก็ใช้เป็นปูนปูนกาวรีดเลยไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะปกติเราจะสลัดดอกถูกป่ะ
ครับ
เองเอาปูนกาวรีดแล้วก็ฉาบเลยมันเหมือนอารมณ์เราปูกระเบื้องอะ ผมว่าอย่างเงี้ยไม่น่า
ครับ
โอ้มันร่อนหมดเลยวะเนี่ย
ร่อน
เออไม่ดีเลย
ร่อน ถึง
อ่ะ
ลอง
เอาเป็นว่าตรงไหนร่อนก็ก็แก้ไปเถอะ ไอ้ตัวเนี้ยเองต้องเอาไปติดข้างนอก น้ำมันจะไม่เข้าปะวะ ฮะ
ทาง
ช่างอะไร
ไอ้ แท็กซี่ ปีปี
เนี่ยเดี๋ยวข้างนอกก็ต้อง ข้างนอกเนี่ยต้องเก็บสีรูปสีให้ลูกค้าใหม่ไม่เป็นไร เอาให้มันจบภายในเดี๋ยว โอเค อี พี นี้ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคน เดี๋ยวทำงานต่อกัน